องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ วันนี้ณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายนุรักษ์มาประณีต องคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุ ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ชั้นเทพ ชั้นราช และชั้นสามัญดังนี้ พระเทพวชราจารย์เป็นพระธรรมวชิรปัญญาจารย์ไพศาลศาสนวรกิจ วิจิตรธรรมประกาศก ตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นธรรม สถิตณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระราชจริยาภรณ์เป็นพระเทพวชรศรีลาภรณ์คุณากรธรรมนิวิทย์พิพิธศาสนธุราธร มหาคณิตสรบวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นเทพ สถิตณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระราชรัตนสุนทร เป็นพระเทพวชรานุสิทธิ์ พัฒนวรกิจโกศล วิมลสมจริยากร มหาคณิตสรบวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นเทพ สถิตณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระสมุหวรคณิสรสิทธิการ เป็นพระราชวชรสิทธิคุณ อดุลธรรมวราภรณ์ มหาคณิตสรบวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นราช สถิตณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระมงคลวชิรากร เป็นพระราชปัญญาวชิรากร บวรธรรมโสภิต มหาคณิตสรบวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นราช สถิตณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระมหาวิเชียรชินะ วังโส ปริยนธรรมสี่ประโยค วัดวังหิน จังหวัดพิษณุโลก เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีนามว่า พระภาวนาวชิราจารย์ และพระครูปลัดสุวัฒนพรหมวิหารคุณ สิริ วัดทรงเสวย จังหวัดชัยนาท เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่า พระรังสีวชิรคุณ